ของควรมีติดรถใช้ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ นั่นก็คือบล็อกถอดล้อ มันมีแบบชุดเล็กกับชุดใหญ่ครับ ชุดเล็กตัวนี้ที่ลุงถืออยู่ มันมีอยู่สามเบอร์ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ส่วนชุดใหญ่จะมีเบอร์ สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง วัสดุทำจากเหล็กโครโม ทำสีแตกต่างกันเพื่อให้ง่ายกับการใช้จะได้แยกออกว่าสีไหนเป็นเบอร์ไหน มีปลอกป้องกันล้อแม็กเป็นรอยมาให้ด้วย และตัวลูกบล็อกค่อนข้างบางทำให้ใช้ได้กับแม็กทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ใช้กับน็อตล้อธรรมดาได้ น็อตล้อแต่งได้ หัวเป็นแบบสี่หุ่นหรือว่าครึ่งนิ้วใช้ดีทนทาน ราคาไม่แพง ลุงติดตะกร้าไว้ให้แล้วครับ